พี่ปายค่ะเพิ่ง
ปล่อยเพลงใหม่ล่าสุดเป็นไงบ้าง
ปล่อยเพลงใหม่
กระแสดีมากยังไง
เพลงนี้ ชื่อชื่อเพลงอะไรนะขออีกรอบ
ชื่อเพลงว่า Farewell ครับผมหรืออีกเรียกภาษาไทยว่าเพื่อนที่ไม่ดีครับ
อ่า อ่าเป็นยังไงคะเพลงนี้
อ่า มันเป็นความสัมพันธ์แบบที่แอบชอบเพื่อน แล้วก็ไม่กล้าบอกเพื่อนได้เก็บไว้ในใจใช่ครับผม
อันนี้แต่งมาจากส่วนตัวเลยไหมคะ
มาจาก มาจากเรื่องราวชีวิตของเราด้วยส่วนหนึ่งครับอื
เป็นไงบ้างคะตอนนี้ผลตอบรับของเพลงเป็นไงบ้าง
ม ผลตอบผลตอบรับถือว่าเกินคาดมากครับทีแรกทีแรกเราเรา เราก็สุ่มทำมาเหมือนกันว่าเออมันจะถูกใจพี่ไหมหรือว่า หรือว่ามันจะโอเคหรือเปล่าพอองค์ประกอบรวมไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี หรือว่าเป็นเนื้อเพลงส่วนทุกๆ part มันมันดูลงตัวมากๆก็เลยพอใจมากๆ
แล้วแล้วคุณเพื่อนเราเขามีช่วยอะไรบ้างไหมคะ
ปั่นยอดวิวให้ไหม
เขาบอกว่าเขาช่วยปั่นตลอดนะครับ
เออ
อ่า
เออเขาบอกว่าเขานอนฟังเพลงนี้ตลอด
เออ
อ่า
ใช่เอ อ
แล้วเขาแล้วเขาช่วยแบบออกไอเดียไหมแบบเอ้ยแบบชอบเพื่อนต้องแต่งอย่างนี้นะแต่งอย่างนี้นะ
เออ
เออแต่แต่ในส่วนของการแต่งเพลงเราแค่จะไปบอก story ของเอ่อมีพี่มีนแล้วก็พี่นาวพี่นาววงเมืองเป็นเป็นคนทำผลงานเพลงนี้ขึ้นมาใช่เราแค่แค่บอก reference ว่าอ่า story มันเป็นแบบนี้ครับพี่ใช่
ขอร้องเพลงเราได้ยัง คุณนุ๊กขอร้องเพลงเราได้ยัง
ร้องได้แล้วครับผิดผิดถูกถูกนิดนึง
พี่พี่ถูกๆด้วย
ใช่
แต่ว่าก็แสนแตกแล้วเนาะพี่ปาย
แสนแตกแล้วใช่
เป็นไงบ้างกับแสนแรกของเพลงเรา
ดีใจมากแล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกคนที่ช่วยกันรับชมรับฟังแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบผลงานเพลงนี้ด้วยครับ
ลิขสิทธิ์อ่า
ลิขสิทธิ์ ปีนี้ก็ค่อนข้าง ปล่อยเพลงมาอย่างต่อเนื่อง อันนี้มันเป็น
ใช่
plan ของปายเหรอคะแบบว่าอยากจะปล่อยผลงานให้แฟนๆได้ติดตามตลอด
ก็มันเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์เพราะว่าเราจะมีอีกสามเพลงเพราะว่าจะให้หนึ่งครบหนึ่งอัลบั้ม
อ๋อ
อ่าเพื่อที่เราจะทำเป็นอัลบั้มออกมาใช่
จะเป็นแบบแนวไหนอะไรยังไงคะ
อ่า สามเพลงมีแบบแนวคร่าวๆเพลงเพลงต่อไปจะเป็นเกี่ยวกับการแข่งรถ
อืมความชอบของเราเลย
อ่าใช่ครับ ใช่แล้วก็ ตบท้ายด้วยเป็นเพลงที่อยากมอบให้กับแฟนคลับครับ
เหมือนเราก็มั่นใจมากขึ้นกับการที่ปล่อยผลงานเพลง feedback ดีก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันก็เป็นผลงานที่ปายตั้งใจ
ใช่ตั้งใจมั่นใจครับ
แฟนๆก็ชมว่าเสียงเพราะขึ้นร้องเพลงเก่งขึ้นแล้ว
เอ่อก็
เป็นไงบ้าง
พยายามแบบเต็มที่ครับอยู่ในห้องอัดห้องอัดเกือบประมาณสามชั่วโมงได้
อันนี้เวลาปกติใช่ไหม
ใช่ เวลาปกติถ้าปกติมันต้องห้าชั่วโมงอย่างต่ำครับ
เออแสดงว่าก็เร็วขึ้น
ได้
อ่ะล่าสุดวันเกิดคุณนุ๊ก
วันเกิดคุณนุ๊กอาทิตย์หน้า
อ่า
เราไปไหมคะ
เป็นยังไงบ้างคะ เราเตรียมแล้วยัง
ก็ ขออุบไว้สักนิดนึงครับเพราะว่าน่าจะได้เล่นเป็นวง วงปิดวงหลักเลยครับ วงที่ อุบอุบไว้นิดหน่อยครับแต่ก็คือ วงคุณนุกน่ะเล่นเปิด วงปลายนี่เล่นปิด
อ่า อ่า
วงปิดนี่คือวงตัวเป้งตัวใหญ่เออ่
อาคือคือเราตัวใหญ่กว่าเขาเหรอ
ไม่ไม่ มันเป็นความเอ่อ
หมายถึงเราเราแบบ popular กว่าเขา
popular ใช่ so hot มากครับอืม
เออ
วันเกิดนุกก็คือได้เจอปายแน่นอน
ได้เจอแน่นอนครับผม
แล้วเราเตรียมของขวัญอะไรยังไงเซอร์ไพรส์หรือยัง
ต้องรอต้องรอลุ้นกันครับ
แต่เตรียมไว้แล้วใช่ไหม
เตรียมไปแล้วครับ
เป็นของที่เขาชอบแน่นอน
ของที่เราชอบด้วยครับ
อ่า ยังไงเอ่ย
จะได้ผัดกันใช้
อ่า
ฮะ
ฮะไม่รู้
พอพอเป็นเพื่อนกันมานานเนี้ยพี่ปายเวลาเลือกของขวัญให้กันเนี้ยยากไหม
ยากมากส่วนหนึ่งก็ คือจะพูดอยู่เสมอว่านุกเขามีแบบครบเกือบทุกอย่างแล้วแต่มันจะมีบางอย่างที่เออมันก็มีอีกชิ้นก็ได้หรือว่าในเรื่องในวันสำคัญมันก็เวลามองเห็นของชิ้นนั้นก็จะได้คิดถึงว่าเออนี่ของขวัญวันเกิดที่เราให้
อันนี้เราแบบตะล่อมถามเขาไหมว่าเขาอยากได้อะไรหรือเราแบบว่าสังเกตอยู่ตลอด
ก็คือจากที่เราจับสังเกตมาตลอดก็คือเขาเปลี่ยนเปลี่ยนตัวชอบอยู่ตลอดเลย ชอบมอลลี่ชอบพระชอบอะไรเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยครับเออ
แล้วเอาแล้วเราใจเขายังไงทีเนี้ย
ก็เลือกแบบที่เราชอบดีกว่าครับ
เจ้าของวันเกิดชอบไหมไม่รู้แต่ว่าเราชอบเหรอ
ใช่
ขออนุญาตถามอีกนิดนึงตอนนี้เห็นนุกบอกจะทำร่างทองตอนนี้เขาไปถึงไหนแล้ว
ร่างทอง
อืม
ออกกำลังกาย
ฟิตหุ่นฟิต
ฟิตหุ่น
อ๋อพี่ทูล ก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับ เขาหยุดเล่นมาสักพักแล้วครับ เออพอถามเพราะว่าได้นั่งกินข้าวด้วยกันก็ถามว่าเอ้ายังออกกำลังกายอยู่ไหมเนี่ยเขาว่าไม่ได้ออกแล้วเพื่อนตั้งแต่กลับจากเกาหลีเออเขาก็เลิกออกกำลังกายแล้ว
อ่า
ก็คือจะไม่ได้เห็นร่างทอง
ต้องรอลุ้นดูครับอาจจะแปลงร่างมาก็ได้อืม
หรือเป็นร่างทองแล้วเขาเลยหยุดออก
อ๋อ
อาจจะเป็นไปได้
อาจจะใช่นะ
อ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งน้ำท่วมเป็นไงบ้างเราไปลงพื้นที่มา
น้ำท่วมก็ได้ไปลงพื้นที่มาล่าสุดที่ที่เราไปหนองคายมาแต่ตอนนี้น้ำน่าจะลดหมดแล้วครับ
ใช่
ก็
นึกว่า
ดีใจที่ได้เป็นอีกส่วนหนึ่งในการที่ช่วยเหลือน้ำท่วมมีอะไรมีเวลาว่างเราจะไปช่วยแบบนี้เพราะว่าเราเห็น คนแบบประสบอุทกภัยอ่ะมันมันไม่ได้ตั้งตัวจริงๆแล้วก็มันต้องการกำลังใจบางที่ไปอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเยอะแต่แค่ได้ไปว่าส่งความสุขเราก็ยังอยู่เคียงข้างทุกคน เสมอครับ
ลงไปเห็นบรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะแบบชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ย
เห็นชาวบ้านแบบบางคนอ่ะ เขาเศร้านะพี่แต่เขาต้องยิ้มด้วย เออแบบบางคนท่วมน้ำท่วมไปครึ่งหลังบางคนบ้านแทบอยู่ไม่ได้เลยตอนที่ไปเชียงรายรอบรอบที่แล้ว ในในบ้านก็อยู่ไม่ได้ต้องอพยพออกมาอยู่ข้างนอกอืมมันก็เลยแบบอืมไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยช่วยกันใหม่
แล้วเราให้กำลังใจเขายังไงบ้างเวลาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนมากเราจะไม่ไม่ไม่พูดถึง ไม่ไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหรือว่าน้ำท่วมบ้านสูงแค่ไหนยังไงเราก็ส่งกำลังใจให้เขาแล้วก็มอบรอยยิ้มให้เขาว่าเราเคียงข้างเสมอครับ
อาไปขอถามอีกประเด็นหนึ่งนะมันมีแบบเพจดังออกมาเนาะแบบว่าเกี่ยวกับเรื่องแบบว่าศิลปินโดนปลดพรีเซนเตอร์
อืม
เกี่ยวกับแฟนคลับ แล้วทีเนี้ยตัวเองก็เป็นแบบมีแฟนคลับค่ะแฟนคลับแน่นมากๆคุณพี่
อืม
แล้วก็เพิ่งได้พรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ย
เห็นยังไงบ้างอืม
อ่า
หลายๆคนเขาเอามุ่งมุ่งเป้ามาที่ป่า
ว่ามาที่ปายใช่ไหมแต่ก็ในโดยรวมของปายแล้วก็กับกับพี่ๆที่เป็นแบรนด์หรือว่าเป็นเป็นผู้จ้างเราเนี่ย
อืม ค่ะ
ก็คือเราก็อยู่กันแบบครอบครัวแบบปกติไม่มีอะไรครับเราก็เลยว่าเออเราเรายังมีหยอกหยอกพี่เขาอยู่เลยว่าอ้าวมันใช่เหรอพี่มันไม่ใช่เรามันจะไปใช่เราได้ยังไงเราก็ยังไปเที่ยวด้วยกันอยู่เลยใช่ครับ
จริงแล้วความสัมพันธ์กับพี่เขาเป็นยังไงบ้างมีปัญหา
ก็โดยรวมโอเคนะครับแล้วก็ แล้วก็ ตอนนี้เราหลงรักลาบูกี้มากไงแล้วเออเออมันมันเป็นความน่ารักเฉยๆครับ
เพราะตอนนี้ก็เห็นว่าอุ้มน้องตลอดเลย
ใช่ติดหนึบเลยกำลังน่ารักกำลังพูดปลายได้กำลัง กำลังอยู่ในแบบเออหน้าคันแค้วครับ
แล้วอย่างนี้เรากังวลไหมพอมันมีข่าวว่าบางทีแฟนคลับอาจจะแบบอย่างนั้นอย่างนี้ทำให้พี่ๆเขารู้สึกไม่สบายใจ
เราจะบอกแฟนคลับอยู่เสมอว่าโอ้โหเราผ่านมามรสุมเยอะแยะมากมายแล้วกับเรื่องแค่แบบแบบนี้ไม่เป็นไร ให้เรารักกันมากๆก็ก็โอเคแล้วก็เป็นรอยยิ้มให้กันก็พอแล้วคนอื่นข้างนอกจะมองยังไงเราเราไม่รู้แต่ จุดยืนของเราหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่มันมันโอเคมากๆแล้วเรารักกันคนอื่นไม่รักเราไม่เป็นไรครับ
แสดงว่าเรามีโอกาสได้คุยเรื่องนี้กับพี่ๆแฟนคลับไหม
ก็มี
พอมันมีข่าวออกมาอะไรอย่างเงี้ย
มีบ้างครับ
ตอนได้ได้ยินข่าวแบบเราแอบเครียดไหมคะแบบเออยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมตามจริงได้อ่านข่าวเราก็ตกใจนะแล้วเราก็เราก็น้อยด้วย ก็คือ เรารักแฟนคลับอ่าอะไรอะไรพูดแบบ แบบตรงๆออกจากใจว่าเออไม่อยากให้ใครมาว่าเราเราอยู่ตรงนี้ด้วยด้วยมุมเล็กๆของเราแล้วอ่ะอืม ไม่อยากให้แสงไฟส่องมา มาทำร้าย ทำร้ายเขาครับ
พี่ปายแล้วทีนี้เราแบบมีวิธีการเลือกรับงานยังไง เพราะว่าอย่างตอนนี้มันมีประมาณว่าแบบ เอ้ย มันมีข่าวเรื่องระหว่างคนในวงการเนาะเราเป็นอีกคนหนึ่งที่แบบดาวรุ่งมาก เดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์เดี๋ยวเปิดตัวพรีเซนเตอร์
ลุงๆเลย เออ
เออเราเราเลือกรับงานยังไงบ้าง
ก็ ส่วนมาก จะเป็นในฝ่ายผู้จัดการแล้วก็ในบริษัทเป็นเป็นเป็นคนคัดเข้ามาใช่ว่าอ่าแบรนด์ตัวนี้ดีนะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ตัวนี้มันโอเคกับเราด้วยใช่ครับ
อืมอืมแล้วตัวเราแบบมีแบบเลือกเองด้วยไหมว่าแบบ
สกรีนยังไงสกรีนยังไง
เออสกรีนยังไงตัวเราอ่ะ
อืม เลือกเองมันก็มีแค่การแข่งขันรถที่เราชอบแค่นั้นใช่ครับเออแล้วก็มีแบรนด์พรีเซนเตอร์ว่าเออก็ Sleeping Mask Sosis ก็ดีอะไรอย่างเงี้ยเออแฮร์รี่บิงก็ดีใช่ครับ
อย่างการรับงานรีวิวของเราแต่แต่ละครั้งอ่ะ เรามีแบบว่าการอ่านการมีสคริปต์หรืออะไรใด ๆ
เออ
มีแบบนี้ไหม
มันต้องมันต้องสกรีนแล้วก็ต้องลองใช้ก่อนอยู่แล้วครับมันเป็นมันเป็นธรรมดาเพราะว่า เราเรานำมาใช้เองเราจะได้รู้ว่ามันมันดีหรือไม่ดีจริงๆก็ถึงบอกต่อ